สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งป๊อกกี้แบตเตอรี่ชีวิตของคุณ ครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ หลังจากที่คลิปล่าสุดที่ออกไปนะครับก็หลังจากนั้นปุ๊บก็เราพวกเราก็จะมี ช่วงเวลาที่ ยากลำบากนะครับช่วงเวลาที่เศร้าโศก ซึ่งพวกเราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยคือ ผมเนี่ย มีไอเดียบางอย่างนะครับ ซึ่ง เอ่อ ตอนที่คิดคิดระหว่างที่อยู่ในช่วงของการเศร้าโศกผมก็คิดอะไรไม่ออกนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ก็รู้สึกว่าเออ ได้ยินคำนี้แล้วอยากจะมาพูดจัง การตามรอยเท้าของพ่อนะครับ การตามรอยเท้าของพ่อเนี่ย ผมมองเนี่ยว่า ทุกคนพูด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 นะครับบางคนก็บอกว่าเออฉันจะทำดีนะครับ คือผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันน่าจะมีอะไรที่มัน เป็นรูปธรรม นะครับคือผมก็เลยมานั่งคิดว่าการตามรอยเท้าของพ่อจริงๆคืออะไร ผมก็เลยมานั่งแยกคำ การตามรอยเท้า ก็คือการทำตามแบบอย่าง หรือการทำตามแบบอย่างที่มีต้นแบบ ให้เดินตามนะครับก็คือพระองค์ท่านนี่เองนะครับ วันนี้เนี่ยผมขอเสนอไอเดียไอเดียหนึ่งนะครับผมเรียกว่าตามรอยเท้าพ่อ สองพันสิบเจ็ด นะครับ มันคืออะไร มันก็คือการเลือกคำสอนของพ่อหลวงของเรา ให้ เอ่ออันไหนที่รู้สึกว่า มีความประทับใจนะครับแล้วก็เราก็เลือกมา อันหนึ่งสองอันหรือว่าคุณจะทำหมดเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ บวกกับเรื่องของพันธสัญญา พันธสัญญาหมายถึงอะไรหมายถึงว่า คุณต้องทำจริง นะครับไม่ใช่แค่พูดเท่านั้น บวกกับการลงมือทำทันทีนะครับก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยรวมกัน เรื่องคำสอนนะครับ ของพระองค์ท่าน บวกกับพันธสัญญา แล้วบวกกับการลงมือทำอย่างจริงจัง นะครับ ซึ่งแค่นี้เองครับง่ายๆการทำตามรอยเท้าของพ่อของจริง นะครับนี่คือ ได้ผลจริงๆเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงแค่เพ้อฝันเหม็นขี้ฟันนะครับพูดพูดพูดแต่ไม่เคยทำ นะครับดังนั้นเนี่ย เราเป็นคนไทยที่ต้องการเดินตามรอยเท้าของพ่อจริงๆไม่ใช่แค่เพียงแต่พูดนะครับ ผมเชิญชวนครับทุกท่านลองเลือก ลองเลือกคำสอนของพ่อแล้วลองทำดู นะครับ สำหรับผมเองเนี่ยผมเลือกแล้วผมมีสองข้อสำหรับปีหน้านะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยผมเลือกตามรอยเท้าของพ่อในเรื่องด้านด้านการเกษตรนะครับ ผมก็เลยมองว่าเออเราน่าจะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรนะครับอาจจะเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ ให้ความรู้เรื่องทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรให้เกษตรกรได้รับทราบว่าเออมันมีแนวคิดแบบนี้ เรื่องธุรกิจนะครับ แล้วก็ ข้อที่สองเนี่ยก็คือแบ่งปันความรู้ซึ่งปัจจุบันก็ทำอยู่นะครับก็คือการทำคลิป นะครับซึ่งตอนปีหน้าเนี่ย อาจจะมีเรื่องของเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการพัฒนาชีวิตเหมือนเดิมนะครับวิธีการจัดการกับปัญหาหรืออุปสรรคนะครับ เอ่อเพียงเท่านี้เองครับ มันไม่ได้ยากเย็นนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะ เพียงแต่มีแค่สองอย่างเอง ใจและการลงมือทำ ตามพันธสัญญาที่คุณให้ไว้ กับตัวเองคุณไม่ต้องบอกใครก็ได้ คุณเขียนไว้ แปะไว้ ว่า ปีหน้าหรือภายในปีนี้ ฉันจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วคุณลองทำตามนี้ดู โฟกัส ในสิ่งที่คุณอยากทำ ตามรอยเท้าของพ่อที่คุณพูดไว้ ท่านใดที่มีไอเดียนะครับลองแชร์ ในคอมเมนต์ดูนะครับเผื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีไอเดียได้ลองเอาไปคิดลองเป็น ไอเดียจุดประกายดูว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อพ่อของเรา ครับวันนี้ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กับป๊อกกี้แบตเตอรี่ชีวิตของคุณ